เปิดดวงโชคลาภ สิบสอง ราศีงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสาม ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Code Channel นะครับโดยผมอาจารย์แมนพลังเลขหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับพบกันเป็นประจำนะฮะวันนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะครับติดงานติดโน่นติดนี่ติดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ยังไงก็ต้องมาพบกันนะครับกับเรื่องราวของโชคลาภนะฮะ คราวนี้เนี่ยในวันนี้อาจจะยังไม่ได้จัดอันดับมาให้นะครับว่า แต่ละราศีเนี่ยอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะมาพูดทุกราศีเลยนะครับในสิบสองราศีเนี่ยแต่จะบอกด้วยว่าราศีไหนเนี่ยที่มีเกณฑ์ได้รับโชคนะมีมากมีน้อยนะครับแต่จะพูดทุกราศีเลยว่าดวงโชคลาภของคุณจะเป็นลักษณะไหนมีเกณฑ์ได้มาจากไหนตัวเลขนำโชคแต่ละราศีเป็นอย่างไรนะครับหากท่านชื่นชอบนะครับใครยังไม่เคยกดติดตามหมอแมนขอเชิญชวนให้กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับใครชื่นชอบด้านตัวเลขนะครับเลขนำโชคนะไม่ว่าจะเป็นในประเทศนอกประเทศนะ <laughs> วันที่หนึ่งวันที่สิบหกหรือแม้กระทั่งเลขนำโชคของแต่ละวันทุกๆวันเลยนะครับเลขเด่นประจำวันนะครับอย่าลืมเข้าไปเจอกันในกลุ่มนะครับแอดไลน์ ไอ ดี ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับเข้าไปก็เดี๋ยวมีแอดมินคอยดูแลนะครับก็เข้าไปพูดคุยกันนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับก็จะมีเรื่องราว เรื่องตัวเลขมั่งนะครับเรื่องของ ดวงบ้างนะฮะมาฝากกันในทุกๆวันเลยนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามกันเอาละครับวันนี้เข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับกับ เปิดดวงโชคลาภสิบสองราศีนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสามนะครับมาเร็วเข้มเร็วครับวันนี้ราศีเมษก่อนเลยนะครับเริ่มที่ราศีเมษก่อนวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับ ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับราศีเมษเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยเดินหน้าแล้วแต่อยู่ในเรือนสุภะดาวพฤหัสก็เดินหน้าอยู่ในเรือนสุภะนะครับจริงๆแล้วดาวสองดวงนี้มีอิทธิพลนะฮะกับทุกๆราศีแน่นอนนะครับ ดาวพุธนะครับได้ขยับนะเราจะเห็นว่าดาวพุธเนี่ยขยับมาวันที่สิบเก้ากันยายนมาเล็งลัคนาราศีเมษตรงนี้มีผลนะฮะตรงนี้มีผลนะครับเพราะดาวพุธเองเนี่ยเจ้าเรือนสหัชชะนะครับเจ้าเรือนอรินะเจ้าเรือนสหัชชะ ตรงนี้นะครับ มีผลในเรื่องของว่าถ้าในโชคลาภเราเน้นวันนี้เน้นเน้นโชคลาภนะในเรื่องของโชคลาภนะครับให้ราศีเมษพิจารณาตัวเลขจากบินใบเสร็จนะครับบินใบเสร็จใบแจ้งหนี้นะฮะเพราะว่า ดาวพุธนั้นแปลว่ากระดาษนะหรือบิลต่างๆนะแล้วทำไมต้องเป็นพวกใบแจ้งหนี้วะมาจากเรือนอริใช่ไหมฮะนะดาวเจ้าเรือนอริอรินั้นแปลว่าหนี้สินด้วยหรือว่าความติดขัดหรืออุปสรรคสิ่งที่มันแบบว่าติดติดอยู่กับเราเป็นพวกหนี้สินนะฮะดิ้นไม่หลุดสักที <laughs> นะครับดาวพุธเนี่ยมันเล็งลัคนานะครับแล้วก็ดาวพุธยังเล็งกับมฤตยูด้วยนะครับคู่ดาวพุธมฤตยูเนี่ยมันก็เหมือนเอกสารที่เหมือนมีความเสียหายหรือเราต้องเสียตังค์นะฮะนะเพราะนั้นเนี่ยคุณลองลุ้นที่บิลใบเสร็จนะใบแจ้งหนี้ของคุณนะครับหรืออาจจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักกับแฟนของคุณก็ได้นะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยฮะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีเห็นไหมครับก็โคจรเนี่ยเข้าตำแหน่งนี้ละนะเข้าตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่งปุตตะนะฮะอ่าก็อาจจะใครมีแฟนเด็กอะไรอย่างนี้ <laughs> นะครับหรือใครมีบุตรบริวารลองลุ้นดูนะครับแต่จริงๆบุตรบริวารเนี่ยดาวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่าดาวบุตรบริวารมาเข้าสู่ภพอริไง อ่าน่าจะมาจากเรื่องแฟนมากกว่านะครับแฟนหรือไม่ก็ตัวเลขในธนบัตรนะคุณลองล้วงมาซิว่าคุณมีแบงค์อะไรเออที่มันน่าสนใจแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขา นะครับแล้วก็ลองเอาตัวเลขมาลุ้นดูก็ได้นะฮะหนึ่งเลยเป็นกระดาษด้วยสองก็ต้องเกี่ยวกับแฟนสามบางทีก็เกี่ยวกับเงินนะครับ อ่ะสำหรับ ตัวเลขนะครับเลขนำโชคของชาวราศีเมษนะครับมีสามหมายเลขได้แก่สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็สีนำโชคนะครับก็เน้นสีชมพูสีเขียวสีส้มนะครับ ต่อมานะครับชาวราศีพฤษภหรือว่าลัคนาพฤษภนะครับลัคนาพฤษภเนี่ยในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์นิดนึงนะครับเพราะว่าพระอังคารเองก็มาอยู่ในเรือนวินาศนะครับ ดาวพันธุก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ตรงนี้นะฮะมาอยู่ในเรือนปุตตะแสดงว่าพันธุเนี่ยคือบ้านรถนะทรัพย์สินนะอยู่เรือนปุตตะแสดงว่ามีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินใหม่ๆนะช่วงนี้สำหรับราศีพฤษภนะครับมีโอกาสได้โชคทางไกลนะครับได้โชคจากบริวารได้โชคจากบุตรนะครับได้โชคจากบ้านรถนะทรัพย์สินนะครับ ตัวเลขนะครับเลขนำโชคของราศีพฤษภนะครับ หนึ่งแปดสองนะสีนำโชคนะครับสีแดง สีเทาดำนะครับแล้วก็สีขาวนะฮะ ต่อมานะครับชาวราศีมิถุนนะมิถุนหรือว่าเมถุนนั่นเองนะครับช่วงนี้อาจจะระมัดระวังความสัมพันธ์ กับคนรักนิดนึงนะฮะเพราะว่าทำไมล่ะเพราะว่าเสาเนี่ยเดินหน้าแล้วนะครับดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนคู่ครองเป็นพินทุบาทเนี่ยเสาเพ่งเล็งรักนะเสาเพ่งเล็งรักเป็นพินทุบาทดวงแตกดวงร้าวหรือว่าสิ่งที่เสียหายก่อนหน้านี้เนี่ยเสาเดินถอยหลังแสดงว่าเกณฑ์พินทุบาทยังไม่ได้ สำแดงฤทธิเดชสักเท่าไหร่แต่ว่าวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาดาวเสาร์เดินหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเสาร์เริ่มทำงานแล้วนะครับ เกณฑ์พินทุบาทเริ่มทำงานแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะมีหงุดหงิดหงุดหงิดกับแฟนมีพูดจาไม่เข้าหูคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องมีเบื่อเซ็งเรื่องเก่าๆนะครับเรื่องราวเก่าๆนิสัยเก่าๆนี่ก็พยายามประคับประคองไปหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยว ดาวเสาร์ก็จะย้ายออกแล้วล่ะตอนสิ้นปีนะครับแต่ว่าช่วงเสาร์ย้ายออกพฤหัสก็ย้ายเป็นมรณะเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ เกณฑ์ความตึงนะในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้หมดไปนะครับมันอาจจะเพิ่งเริ่มตอนนี้ <laughs> นะฮะอาจจะยังไม่ได้หมดไปนะครับก็ประคองประคองไปยาวๆนิดนึงถึงประมาณสัก เดือนเมษายนปีหน้าเลยอ่าอันนี้ <laughs> แถมไปนิดนึงนะครับมิถุนนะครับมีโอกาสที่จะได้โชคจากยานพาหนะด้วยนะฮะอ่าเพราะว่ามิถุนเนี่ยดาวพันธุเห็นไหมพันธุเนี่ยเป็นดาวพุธเข้าสู่ปุตตะนะอาจจะได้ยานพาหนะใหม่ๆได้บ้านใหม่นะครับสิ่งของใหม่ๆนะฮะ แล้วก็ดาวศุกร์โคจรเป็นปทุมเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ได้โชคจากการเปลี่ยนแปลงแล้วดาวศุกร์เนี่ยก็มาจากเรือนปุตตะด้วยนะครับก็มีเกณฑ์ได้โชคจากบุตรบริวารเหมือนกันฮะชาวราศีมิถุนเลขนำโชคนะครับมีสามหมายเลขได้แก่เจ็ด สี่ ห้า สีนำโชคได้แก่สีม่วงสีเขียวสีส้มนะครับ ต่อมาครับ ชาวราศีกรกฎนั่นเองนะครับกรกฎนะถือว่าช่วงนี้การงานดีนะครับมีคนอุปถัมภ์นะเขาเรียกว่าจะได้ไปในสถานที่ที่ที่มันส่งเสริมดวงของคุณนะครับอาจจะเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้น้ำนะวัดวาอารามนะครับริมแม่น้ำนะตรงนี้ถือว่าส่งเสริมดวงชะตาของคุณถูกโฉลกนะครับมีโอกาสได้ไปวัดไปทำบุญไปงานบุญร่วมงานบุญต่างๆนะครับกรกฎยังได้เกณฑ์ที่ดาวพุธเนี่ยนะครับเป็นอัมพุเกณฑ์ด้วยกรกฎเป็นปูนะเป็นสัตว์น้ำอัมพุผลจุ่งแจ้งสี่สถานหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สถานพุธศุกร์ชีววานสองสร้อยพุธนะฮะ ศุกร์ศุกร์ตรงนี้แต่ว่าเกณฑ์ที่ได้เกณฑ์มันคือดาวพุธนะครับดาวพุธเป็นสี่แก่ลัคนานะครับพุธอยู่ในเรือนพันธุนะครับเพราะนั้น มีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวกับเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็มีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภด้วยเพราะอย่าลืมว่าดาวโชคลาภของดาวราศีกรกฎก็คือดาวศุกร์นะฮะก่อนหน้านี้มาทับลัคนาเนี่ยมีเกณฑ์ได้โชคลาภมากถึงแม้กระทั่งวันที่หนึ่งตุลาคมนี้เนี่ยดาวศุกร์เองก็อยู่ในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะฮะก็ถือว่ามีเกณฑ์ได้โชคอยู่สำหรับเลขนำโชคชาวราศีกรกฎนะครับมีสามหมายเลขนะครับก็คือหนึ่ง สี่ เก้านะครับสีนำโชคได้แก่สีแดงสีเขียวแล้วก็ลวดลายเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับราศีสิงห์นะฮะราศีสิงห์เป็นราศีที่ดาวศุกร์เนี่ยมากุมลักหรือว่ามาทับลักนะครับดาวศุกร์เนี่ยมาจากเรือนสหชะหมายถึง การเดินทางนะครับหรือว่าเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องนะครับสังคมนะครับ แล้วก็มาจากเรือนการงานด้วยนะกัมมะ แสดงว่าช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์อาจจะต้องมีงานที่ออกไปข้างนอกไปติดต่อประสานงานติดต่อสื่อสารมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวกับในธุรกิจการงานของคุณนะครับแล้วก็จะได้พบเจอสังคมที่ใหม่ๆบางคนจะได้ไปในที่ที่ตกแต่งสวยงามแอร์เย็นๆสวยหรู นะครับไปในที่ที่เป็นแบบสัมมนาแบบโรงแรมรีสอร์ทนะสวยๆนะครับอาหารการกินพร้อมนะในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตก็ดูแล้วดูแล้วน่าจะ happy นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ แล้วก็คนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่ถูกอกถูกใจในที่ทำงานด้วยนะฮะอ่ามีโอกาสนะครับเพราะว่ามันเป็นดาวศุกร์เนี่ยดาวรักๆใคร่ๆมาจากเรือนกัมมะมาจากเรือนสหัชชะบางทีเจอปิ๊งปิ๊งเพื่อนร่วมงานก็มีนะครับ ในเกณฑ์โชคลาภนะครับก็ถือว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าราศีอื่นนะมีเกณฑ์ได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ดาวโชคลาภคือดาวพุธเนี่ยก็สถิตเป็นสามแก่ลัคนาโยกกับดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำด้วยนะตรงนี้ถือว่ามีเกณฑ์ได้โชคนะราศีสิงห์นะเออไม่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เลขนำโชคนะครับได้แก่เลขหกเลขสี่เลขห้านะครับสีนำโชคครับสีฟ้าน้ำเงินกรมท่าสีเขียวแล้วก็สีส้มสีโอรสนะครับ ต่อมานะครับชาวราศีกันนะฮะ มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องการเดินทางนะครับพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเอ่อนี่ครับเกณฑ์การเงินดาวการเงินเนี่ยมาเป็นวินาศ นะครับดาวการเงินมาเป็นวินาศและดาววินาศมาทับลักษณ์นะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเดินทางไกลโยกย้ายนะครับก็ใช้เงินใช้มีใช้ทุนทรัพย์พอสมควรนะครับราศีกันแต่ว่าในเรื่องของการงานยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะชาวราศีกันเนี่ยเพราะว่า เกณฑ์การงานดาวพุธเนี่ยก็ยังโคจร วนเวียนอยู่ตรงนี้อยู่ในเรือนการเงินงานเนี่ยสร้างเงินให้คุณได้ นะเดี๋ยวก็จะโคจรย้ายเข้ามาทับลัคนาวันที่สิบตุลาคมงานทับลัคนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะยังไม่ได้เสียหายอะไรเพราะเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์ทั่วไปราศีกันเนี่ย เป็นช่วงที่ดีนะครับเป็นช่วงที่ดีความรักในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจริญความรักเนี่ยนะครับเป็นปฐมเกณฑ์แล้วก็เดินหน้าแล้วนะครับเดินหน้าวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนโคจรเดินหน้า คนที่รักกันเนี่ย <coughs> ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นนะครับใครที่เคยโมโหเคยหงุดหงิดกันนะครับ เคยงอนกันเนี่ยความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นใครที่กำลังโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะพบเจอเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ค่อยๆดูไปนะเพราะว่าดาวศุกร์สำหรับราศีกันเนี่ยตอนนี้ยังเป็นวินาศอยู่นะครับมันจะโคจรมาทับลัคนาเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมเพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมช่วงปลายเดือนเนี่ยชาวราศีกันเนี่ยความรัก ค่อนข้างดีไม่มีที่ตินะครับ ในเกณฑ์โชคลาภนะครับถือว่า มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภมากๆนะครับหมอแมนต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่าวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับอันนี้ยังไม่ได้ลบกระดานอ่าเดี๋ยวจะงงนะครับหมอแมนดูข้ามช็อตไปนู่นเลยนะวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวเจริญโชคลาภของราศีกันนะครับจะโคจรนี่เลยครับอยู่ตรงนี้ ปึ๊บนี่ นี่วันที่ หนึ่งตุลา อ่าวันที่หนึ่งตุลา นะครับดาวโชคลาภเล็งลัคนานะครับเล็งลัคนานะครับก็ถือว่าสวยเลยถือว่าใช้ได้เลยมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภนะครับราศีกันมีเลขที่ นำโชคนะครับเลขแห่งโชคลาภเลยสามหมายเลขก็คือหนึ่ง สอง เก้านะครับ สีนำโชคนะครับได้แก่สีขาวนะครับแล้วก็สีแดง เน้นสองสีนะครับ ต่อมานะครับชาวราศีตุลราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่หมอแมนต้องเตือนก่อนว่าต้องระมัดระวังในเรื่องปากเสียง กับคู่ครองคนรักนะครับอ่าว่าอังคารเนี่ยก็เล็งลัคนาอยู่แต่ในช่วงนี้อาจจะดีหน่อยตรงที่ว่าอังคารนั้นพักองศาอยู่นะครับก็คือว่าโคจรถอยหลังอยู่อังคารเนี่ยเป็นดาว ในเรื่องของ เอ่อการมีปากเสียงกันเป็นดาวนักรบเป็นดาวแห่งความโมโหหุนหันเพราะตอนนี้ ก่อนหน้านี้ผมว่าน่าจะมีการกระทบกระทั่งนะครับวิวาทะกันแต่ช่วงนี้มันอาจจะซอฟต์ๆลงเพราะว่าดาวดวงนี้เขาถอยหลังอยู่นะครับไอการการรบรากันเนี่ย ดาวมันถอยหลังอยู่เขาเรียกว่ามันก็เลยไม่รบกันไงเออนะดาวก็ถอยหลัง แต่ว่ามันยังไม่ได้พ้นขีดอันตรายนะอ่าคุณต้อง ต้องโอ้ต้องประคับประคองไปนานเลยต้องประคองไปนานเลยเพราะว่าเดี๋ยววันที่เก้าเดือนตุลาเนี่ยดาวคู่ครองก็จะเข้าสู่ภพอริมันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหานะครับต้องรอจนถึงสิ้นปีนั่นแหละประคองประคองไปก่อนในเรื่องความรักนะครับ ราศีตุลเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางหรือติดต่อสื่อสารพอสมควรเลยนะครับนะพอสมควรเลยเพราะว่าดาวการติดต่อสื่อสารก็เดินหน้าแล้วนะครับ ได้พบปะผู้คนเจอผู้ใหญ่นะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ดาวพุธดาวติดต่อสื่อสารเนี่ยแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็มาทับลัคนาด้วยวินาศคือการเดินทางด้วยนะครับเพราะนั้นบางทีอาจจะไม่ค่อยอยู่กับที่นะฮะ เกณฑ์โชคลาภนะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยเด่นนะฮะเอาจริงๆนะอาจจะไปเด่นเรื่องงานซะมากกว่าเพราะว่าตนุลาภะเนี่ยคุณสามารถแสวงหาลาภผลให้กับตัวเองได้แต่ว่าโชคลาภลอยเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวโชคลาภเนี่ยเป็นวินาศ นะครับเป็นวินาศแล้วก็ดาวปุตตะซึ่งแปลว่าโชคลาภคือพระราหูเนี่ยก็ยังสถิตเป็นมรณะอยู่เพราะนั้นลาภลอยช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่สำหรับราศีตุล เลขนำโชคนะครับสำหรับราศีตุลนะครับมีสามหมายเลขได้แก่สาม สี่ หกนะครับ สาม สี่ หกนะสีนำโชคนะครับสีชมพูสีเขียวสีฟ้าน้ำเงินนะครับ ต่อมาครับชาวราศีพิจิกนะฮะพิจิกเนี่ย ในเรือนการเงินเนี่ยเสาร์กับพฤหัสเดินหน้าแล้วเพราะนั้นการการเงินจะเริ่มดีขึ้น นะครับการเงินเริ่มดีขึ้นแล้วก็ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังญาติมายืมเงิน <laughs> ญาติญาติหรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงนะมาหยิบยืมมาขอหยิบยืมนะครับเพราะว่าเจ้าเรือนสาชะญาติเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ยมาอยู่ในเรือนการเงินเขาเดินมาเดินมาหาที่กระเป๋าตังค์นะครับระวังถูกยืมเงินนะฮะ ถูกยืมเงินหรือขอเงินนะนะครับต้องเอาไปช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ จริงๆแต่ว่าการเงินส่วนตัวเนี่ยดีขึ้นนะครับการเงินส่วนตัวดีขึ้น นะครับ ช่วงนี้อาจจะงดเว้นในการเซ็นสัญญาต่างๆนะครับเพราะว่าดาวพุธเป็นวินาศ ให้รอวันที่สิบตุลาคมนะครับสิบตุลาคมก่อน ค่อยเซ็นสัญญาค่อยมีการเซ็นค้ำโน่นนี่นั่นเซ็นสัญญาต่างๆซื้อขายต่างๆหรือว่าทำประกันเนี่ยจะค่อยทำวันที่สิบตุลาคมก็แล้วกันสำหรับราศีพิจิกนะครับส่วนเกณฑ์โชคลาภนะครับก็ดาวโชคลาภเป็นดาวพุธนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งเนี่ย พุธเป็นวินาศดาวโชคลาภเป็นวินาศก็เลยอาจจะไม่ได้เด่นนักนะครับก็อย่าลุ้นเยอะละกันเอาแค่ขำๆก็พอ นะครับ เลขนำโชคของราศีพิจิกนะครับสามหมายเลขได้แก่หนึ่งเก้าแปดนะฮะ สีนำโชคก็คือสีแดงสีเทาดำนะครับแล้วก็สีลวดลายนะครับลวดลายเยอะๆต่อมาครับชาวราศีธนูหรือว่าลัคนาธนูนะครับลัคนาธนูเนี่ยก็ชัดเจนละดาวพฤหัสดาวเสาร์เดินหน้าแล้วนะครับชีวิตก็เริ่มจะวางแผนได้ละ เริ่มจะวางแผนนู่นนี่นั่นได้นะครับเริ่มจะคิดอะไรออกแล้วนะครับ เอ่อเกณฑ์โชคลาภนะฮะ เอ่อช่วงนี้ความรักก็น่าจะดีนะอ่าความรักก็น่าจะดีเพราะว่าอะไรแต่ว่าไอ้การว่าดีเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้แบบ เอ่อไม่ได้ยั่งยืนนักนะอาจจะมี ติดติดขัดขัดกันบ้างคือดาวคู่ครองเนี่ยมาเป็นลาภะอาจจะได้พบเจอกันได้ใกล้ชิดกันนะครับแต่ว่าถึงแม้จะใกล้ชิดกันแต่มันก็อาจจะยังมีบางจุดที่มันยังไม่ลงตัวกันนะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยนะครับสถิตอยู่ตรงนี้ก็โคจรตรีโกณกับดาวเสาร์นะศุกร์เสาร์นะเป็นดาวเสี้ยนศัตรูเนาะ อ่าหรือบางทีคุณอาจจะใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะนะครับไปกับเรื่องรักๆใคร่ๆนะฮะ เพราะนั้นก็ แต่มีเกณฑ์เจอนะฮะคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์เจอแต่ว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ยั่งยืนสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภราศีธนูเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคจากสิ่งของที่เสียหายนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเสาร์กับอังคารก็ตรีโกณกันอยู่นะครับแล้วก็ศุกร์กับเสาร์เนี่ยก็ตรีโกณกันด้วยนะ เพราะฉะนั้น ข้าวของที่เสียหายชำรุดรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใคร เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือว่าใครเอารถไปซ่อมนะซ่อมซ่อมรถซ่อมอะไรเงี้ยคุณก็ลองเอาตัวเลขที่เกี่ยวกับสิ่งนั้นนะมาซื้อดูนะครับมีโชคจาก ของที่เสียหายหรือมีโชคจากเอกสารสัญญา ทะเบียนสมรสอ่าถ้าใครมีคู่แล้วนะทะเบียนสมรสหรือทะเบียนหย่า คุณลองเอาตัวเลขมาเล่นดูนะครับ สำหรับตัวเลขที่จะให้กันนะครับสำหรับราศีธนูนะครับก็คือหกเจ็ดห้านะครับหกเจ็ดห้าสีนำโชคได้แก่สีน้ำเงินสีม่วงสีส้มนะครับ ต่อมาราศีมังกรนะครับมังกรหรือว่ามังกรนะครับพระเกศกุมรักมีโอกาสช่วงนี้นะไปวัดไปวาไปทำบุญนะไปงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานมงคลงานอัปมงคลนะพระเกศหมายถึงจิตวิญญาณวิญญาณธาตุนะครับช่วงนี้เซนส์แรงนะลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นนะครับราศีมังกรฝันแม่นนะช่วงนี้นะใครมีคนในครอบครัวเป็นราศีมังกรหรือว่าใครมีเพื่อนเป็นราศีมังกรนะใกล้สลากออกเนี่ยถามเลยเฮ้ยแกฝันไหม <laughs> มีฝันไหมมีเออถ้าฝันเห็นอะไรลองมาตีเป็นเลขดูซินะครับ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตเลยเขาจะมีบอกเลยนะฮะตีเป็นตัวเลขเลยนะครับช่วงนี้ฝันแม่นนะดาว sense นะยาวยานอย่างรู้เนี่ยมาทับลักแล้วก็สัมพันธ์พระราหูด้วยเห็นไหมเออใช้ได้นะครับแล้วก็ชาวราศีมังกรนะมีโอกาสที่ต้องเอ่อถ้าคุณเดินทางอ่ะมันจะมีโชคเพราะว่าดาวเจ้าตัวเจ้าเรือนคุณเนี่ยไปอยู่ในภพวินาศแต่ตอนนี้เดินหน้าแล้วก็มีแรงอยู่แต่ว่าอยู่เป็นภพวินาศคือต้องต้องไม่อยู่กับที่นะครับถึงจะดีนะครับดาวพฤหัสบดีดาววินาศก็ยังเป็นเกษตรด้วยนะแสดงว่ามีโอกาสได้เดินทางด้วยนะครับมีโอกาสได้โชคจากยานพาหนะด้วยนะครับ <coughs> เพราะว่า พันธุนะครับยังเป็นเกษตรอยู่เสียดายว่ามันพักองศามันถอยหลังนะอ่าไม่งั้นจะเกณฑ์จะแรงกว่านี้แต่ก็ยังถือว่ามีโชคอยู่นะครับตัวเลขของราศีมังกรนะครับ เก้าสองแปด เก้าสองแปดนะครับนะแล้วก็สีนำโชคได้แก่สีขาวนะครับแล้วก็สีเมฆหมอกหรือสีน้ำตาลเข้มๆนะครับเหมือนเสื้อหมอแมนตรงนี้เลยครับ นะก็ลองลุ้นดูเนาะต่อมาราศีกุมนะครับราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่เกณฑ์การงานต่างๆมันเริ่มมีแววดีขึ้นแล้วนะเกณฑ์อาชีพต่างๆเนี่ยบางคนแบบมอง อาชีพว่าจะทำนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยตอนนี้ผมว่ามันเริ่มมีวี่แววที่ดีแล้วเพราะว่าดาวลาภะดาวพฤหัสเนี่ยคือโคจรเดินหน้าแล้วนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา เรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นด้วยสำหรับราศีกุมนะครับเพราะพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงิน มีเกณฑ์ที่จะจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็มีโอกาสสัมภาษณ์งานในช่วงนี้แล้วก็จะสัมภาษณ์ผ่านนะครับมีการเซ็นสัญญาด้วยเพราะพุธเป็นสุภะนะครับ ถือว่าดีถือว่าดีนะครับ <coughs> พุธก็คือเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารนะครับสุภะก็คือการสอบแข่งขันด้วยนะฮะ ก็ช่วงนี้ผมว่าราศีกุมเนี่ยดวงเริ่มจะดีแล้วเริ่มดวงเริ่มจะเปิดเริ่มจะดี นะครับเริ่มเปิดเริ่มดี แต่เป็นช่วงกันยาตุลาพฤศจิกาเนาะก็ประมาณสักสองเดือนกว่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยนะฮะดาวลาภะไม่ใช่ดาวประจำตัวพูดผิดราศีกุมดาวลาภะโชคลาภเนี่ยมันจะไปเข้าเป็นวินาศนะฮะในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนและเป็นวินาศอยู่ประมาณสี่เดือน ช่วงนั้นอาจจะไม่ค่อยมีคนช่วย นะอาจจะรู้สึกว่าการเงินติดขัดหน่อยนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงสองเดือนที่แบบคุณต้องพยายามถ้ามีโอกาสอะไรดีๆมาก็พยายามเอาให้เต็มที่นะครับโกยก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะถูกฟรีซเหมือนแช่แข็งประมาณสี่เดือนนะครับแล้วดวงคุณจะเริ่มดีอีกครั้งจะดีมากๆเลยคือเดือนเมษายนปีหน้าและจะดีต่อเนื่องไปห้าปีเลยนะครับ นะ สำหรับเรื่องโชคลาภนะครับราศีกุมถือว่าเป็นหนึ่งราศีที่มีโชคลาภสุดๆเลยเหมือนกันนะครับถือว่ามีโชคมากๆเพราะว่าอะไรดาวโชคลาภคุณมันเป็นเกษตรคือมั่นคงแล้วมันโคจรเดินหน้าแล้วอ่ะนะครับเกษตรและมั่นคงโคจรเดินหน้านะครับแล้วก็ แถมตรีโกณสัมพันธ์กับดาวอังคารเป็นคู่สมพลด้วย นะครับนี่ไม่ธรรมดาถือว่าใช้ได้เลยถือว่าดีเลยนะครับ ตรีโกณกับพระศุกร์นะคู่ทรัพย์คู่โชคด้วยเสียดายอย่างเดียวดาวเสาร์มาบั่นทอนคือเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนลาภะเนี่ย คุณมีโอกาสที่ได้โชคจากทางไกลนะ หรือว่าโชคจากสิ่งที่ มันเสียหาย หรือว่าเป็น มีการเปลี่ยนแปลง ได้รับการเปลี่ยนแปลงซึ่งจะทำให้เกิดผลดีในอนาคต นะครับการเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าเป็นวินาศดาววินาศดาวการเปลี่ยนแปลงมาอยู่ในลาภะแสดงว่าเปลี่ยนแล้วได้โชคเห็นไหมเออเปลี่ยนแล้วมันได้ผลดีได้ลาภผลในชีวิตนะครับแต่มันก็จะต้องมีเรื่องราวความกดดันความเหน็ดเหนื่อยมาก่อนนะนะตามอิทธิพลของดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์นะครับ เพราะฉะนั้นอดทนหน่อยนะฮะอดทนหน่อยปีหน้าเนี่ยรับรองว่าปังแน่นะครับสำหรับราศีกุมก็มีเกณฑ์ได้โชคนะครับงวดนี้วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับราศีกุมตัวเลขนะครับสามหมายเลขดังนี้ครับ หก สี่ ห้านะครับ หก สี่ ห้า สีนำโชคนะครับสี น้ำเงินสีเขียวสีส้มนะครับ ต่อมาครับราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนครับการงานเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วราศีมีนนะแน่นอนดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโคจรเดินหน้าตอนนี้การงานเริ่มขยับขยายไปทิศทางที่ดีขึ้นนะครับใครที่ลงเอ่อกำลังมองในการลงทุนนะฮะมีโอกาสที่คุณจะหยิบจับอะไรได้ชัดเจน นะครับแต่ก็แน่นอนนะฮะ ด้วยความวิริยะอุตสาหะอาจจะไม่ได้ง่ายนักนะเพราะว่าดาวเสาร์ประคองอยู่นะครับ เจ้านายผู้ใหญ่ค่อนข้างมีบทบาทในงานของคุณเยอะนะครับถ้าคุณทำงานในองค์กรแล้วมีผู้บังคับบัญชาเนี่ยคุณอาจจะต้องฟังเขาเยอะๆหน่อยคุณอาจจะต้อง เข้าไปขอคำแนะนำนะครับขอคำปรึกษาแล้วก็ หยิบยกเอาคำปรึกษานั้นเอาคำแนะนำนั้นเอาลองมาใช้ลองมาปรับในงานของคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะมีบทบาทในชีวิตคุณค่อนข้างเยอะนะครับเพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะครับตัวคุณเองเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายที่เข้าหา ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถึงจะดีนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจานะครับกับคนรักนะฮะเพราะว่าดาวคู่ครองเนี่ยไปอยู่ในภพมรณะและเป็นดาวพุธดาวแห่งคำพูดนะครับบางทีอาจจะพูดพูดไม่เข้าหูกันอ่ะเออพูดไม่เข้าหูกันอ่ะเกิด หงุดหงิดกันได้ช่วงนี้นะเกิดคอมเมนต์กันได้นะครับ พยายามงดแล้วก็หลีกหลีกเลี่ยงการเซ็นสัญญาต่างๆเกี่ยวกับงานเอกสารมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดนะครับเพราะว่าพุธเป็นมรณะนะครับ เออนะ ก็จนถึงวันที่สิบนะฮะ ระงับจนถึงวันที่สิบเดี๋ยวพอสิบเนี่ยดาวพุธก็จะโคจรมาเล็งลัคนาเนี่ยทั้งเรื่องแฟนก็จะดีขึ้นเรื่องเอกสารสัญญาการค้ำประกันการเซ็นสัญญาก็จะดีขึ้นสามารถร่วมหุ้นลงทุนมีหุ้นส่วนได้ นะครับก็ถือว่ามีเกณฑ์ได้รับโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพราะว่าดาวพระเกตอยู่ในเรือนลาภะนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภเนี่ยก็โคจรเดินหน้าแต่มันโคจรเดินหน้าอยู่ในเรือนการงานนะครับตีซะว่าเกินครึ่งอาจจะเป็นโชคด้านการงานนะฮะส่วนโชคลาภลอยก็เอานะก็ถือว่าอย่างน้อยๆพระเกตก็เป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวแห่งปาฏิหาริย์นะฮะอยู่ในเรือนลาภะคุณก็ลอง ขอนะครับกราบสักการะบูชาขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะทำให้คุณมีโชคนะฮะส่วนตัวเลขนะครับสามหมายเลขได้แก่ สอง หนึ่ง เก้า นะครับสีนำโชคสีขาวสีแดงแล้วก็สีลวดลายหลากสีนะครับ เอาละครับก็ครบถ้วนเลยนะฮะวันนี้สิบสองราศีเลยนะครับนะคลิปอาจจะยาวไปนิดนึงก็อยากอาจจะนำมา แบ่งปันกันนะครับครับก็สรุปนะครับ เจ็ดราศีนะครับ คัดมาได้เจ็ดราศีที่มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภนะครับอาอาจจะไม่ได้จัดอันดับมาให้นะครับเพราะว่าก็ ถือว่ามันใกล้เคียงกันนะฮะมีความใกล้เคียงกันนะครับเจ็ดราศีนะครับ ที่วิเคราะห์แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคนะครับได้แก่ ราศีมิถุน ราศีสิงห์ราศีกัน ราศีธนู มังกรกุมมีนครับนะทวนอีกครั้งนะครับมิถุนสิงห์กัน ธนูมังกรกุมมีนนะครับนะเจ็ดราศีนี้นะครับที่มีความโดดเด่นกว่าเพื่อนๆนะครับก็มีหลายราศีนิดนึงนะครับอีกห้าราศีก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วกันบางทีคุณอาจจะลัคนาของคุณอาจจะมีโชคนะฮะคุณก็ลองดูว่าคุณราศีอะไรลัคนาอะไรนะครับ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับมันจะมีโปรแกรมให้ตั้งนะฮะก็ง่ายๆนะครับ ครับแล้วสำหรับใครที่ต้องการจะติดต่อตรวจดวงส่วนตัวนะครับช่วงนี้ก็ขออนุญาตแจ้งระงับการตรวจดวงไว้ก่อนนะครับก็หมอแมนพักตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบแปดนะฮะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดหยุดพักห้าวันนะครับจะเปิดรับคิววันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับเปิดรับคิวยี่สิบเก้ากันยายนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นช่วง ช่วงนี้นะฮะที่คลิปนี้ on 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 air ไปอยู่เนี่ยนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยก็ อาจจะพักไปก่อนนะอย่าเพิ่งทักมานะครับเเพราะว่างานอย่างอื่นเยอะมากเลยไม่สามารถที่จะดูได้นะครับจะเปิดรับคิวได้วันที่ยี่สิบเก้านะฮะยี่สิบเก้าก็ลองทักมาตรวจสอบคิวกันนะครับเอาละครับถ้าท่านชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอแมนนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ